ในช่วงที่ประเทศไทยเองนะคะเริ่มที่จะผ่อนคลายนะคะการล็อกดาวน์แล้วตอนนี้เนี่ยเข้าสู่ระยะที่4แล้วนะคะก็เรื่องของการลงทุนนะคะจะลงทุนอย่างไรดีรับมืออย่างไรหลังการปลดล็อกนะคะวันนี้เรามีบีมมาร่วมพูดคุยกันค่ะสวัสดีค่ะบีม
สวัสดีค่ะ
คำถามก็มีจากผู้ลงทุนนะคะเข้ามานะคะเยอะเหมือนกันเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนหลังคลายล็อกมาตรการโควิด-19
ค่ะ
นะคะตอนนี้เข้าระยะที่4แล้วนะบีม
อา
เรื่องของการลงทุนนะคะนักลงทุนเขามองหาการลงทุนจะลงทุนอะไรดีคะ
ค่ะก็ช่วงนี้ก็ผ่อนคลายแล้วนะคะกิจการหลายอย่างก็สามารถกลับมาดำเนินธุรกิจได้อีกครั้งนะคะแต่ก็ต้องบอกออมว่ามันก็ไม่เหมือนเดิมเสียทีเดียวนะคะเพราะว่าต้องเข้าสู่รูปแบบของ New Normal นะคะดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องยอมรับว่ามันอาจจะมีบางธุรกิจที่อาจจะไปต่อไม่ได้นะคะแต่ว่าไม่ว่ายังไงก็ตามก็ยังมีบางธุรกิจที่ยังไปต่อได้นะคะโดยเฉพาะธุรกิจที่เกี่ยวกับการอุปโภคบริโภค
อืม ค่ะ
สามารถไปต่อได้ในทุกสถานการณ์นะคะก็ถ้าดูจากข้อมูลนะคะตัวเลขการจ้างงานนะคะของบริษัทที่จดทะเบียนนะคะก็จะพบว่ากลุ่มธุรกิจที่เกี่ยวกับอุปโภคบริโภคเนี่ยมีแนวโน้มว่าจะฟื้นตัวได้ดีเป็นเขาบอกเป็นลักษณะเป็น V shape
อาค่ะ
ก็คือภายใน3เดือนก็น่าจะกลับมาเป็นปกติแล้วนะคะอีกในกลุ่มหนึ่งก็คือในกลุ่มที่เป็นเกี่ยวกับธุรกิจบริการอาหารเครื่องดื่มก็อาจจะกลับมาในลักษณะที่เป็น U shape
ค่ะ
นะคะก็คืออาจจะใช้เวลาสักประมาณ3เดือนถึง6เดือน
แบบนี้บีมกำลังจะบอกว่าการลงทุนเนี่ยมันทำได้ มันมีธุรกิจที่อยู่รอดเนาะหลังจากโควิดแล้วก็มีบางกลุ่มธุรกิจเนี่ยที่ก็อาจจะไปไม่ได้
อา ใช่ค่ะ
คราวนี้เนี่ยก็คือการเลือกเฟ้นหรือเลือกหา
อา ใช
ธุรกิจที่สามารถอยู่รอดหลังโควิดได้นี่แหละคือการลงทุนที่จะถูกต้องเนาะ
่ ถูกต้อง ใช่ค่ะ
คราวนี้ถ้ามองในภาพของการลงทุนเนี่ยแบ่งเป็นลงทุนในไทยสำหรับลงทุนที่เขาอยากจะลงทุนในหุ้นไทยนะบีมเราจะเลือกลงทุนแบบไหนดีคะ
อืม ค่ะก็สำหรับนักลงทุนนะคะที่สนใจลงทุนในหุ้นไทยช่วงนี้นะคะอย่างที่บิมบอกว่าธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับปัจจัยพื้นฐานอุปโภคบริโภคนะคะยังไปต่อได้ดีดังนั้นเนี่ยกองทุนที่น่าสนใจของบัวหลวงคือบัวหลวงปัจจัย4หรือ B-Basic นะคะเพราะว่าตัวของ B-Basic เองเนี่ยจะลงทุนในอาหารที่อยู่อาศัยเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคนะคะซึ่งเป็นปัจจัยพื้นฐานที่ต้องใช้เป็นแรงกำลังในการขับเคลื่อนประเทศไปข้างหน้านะคะโดยเฉพาะกองนี้นะคะก็มีนโยบายจ่ายเงินปันผลด้วยก็ถือว่าเป็นการสร้างกระแสเงินสดนะคะสำหรับการลงทุนระยะยาวให้กับผู้ลงทุนได้ด้วยค่ะ
อา ค่ะ และสำหรับนักลงทุนที่เขามองว่าการลงทุนในต่างประเทศก็เป็นอีกหนึ่งโอกาสที่น่าลงทุนเหมือนกันนะคะอย่างนี้บีมีคำแนะนำอะไรไหมที่เกี่ยวกับเรื่องของการอุปโภคบริโภคหรือว่าอะไรที่ใช้จ่ายอยู่ปัจจุบันนะคะการใช้ชีวิตอะค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะก็สำหรับนักลงทุนนะคะที่สนใจลงทุนในต่างประเทศอาจจะลงทุนในหุ้นไทยเยอะแล้วนะคะอีกธุรกิจหนึ่งที่สอดคล้องไปกับสิ่งที่บีมพูดนะคะก็คือกองทุนเปิดบัวหลวงหุ้นเพื่อคนรุ่นใหม่นะคะหรือว่า B Future ออมคุ้นๆไหม
คุ้นค่ะแต่ฟังแต่ชื่อแบบนี้แล้วนี่มันเหมาะเฉพาะสำหรับวัยรุ่นหรือเปล่าคะหรือว่าจริงๆแล้วมันเป็นการลงทุนที่ใครก็ลงทุนได้
ไม่เลย B Future ใครก็ลงทุนได้นะคะ โดยตัวของ B Future เองเนี่ยก็เน้นในส่วนของที่เป็นอุปโภคบริโภคเหมือนกัน แต่ว่าสิ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมาก็คือจะเน้นในเรื่องเกี่ยวกับธุรกิจที่ขับเคลื่อนโดยเทคโนโลยีหรือมีนวัตกรรมเข้ามาเกี่ยวข้อง
อา
แต่ว่า
อ๋อที่บอกว่าคนรุ่นใหม่นี่หมายถึงว่าคนที่เกิดในยุคใหม่นี้ที่พร้อมที่จะลงทุนในเทคโนโลยีนั่นเอง
อา ใช่ก็คือในส่วนเกี่ยวกับการที่เขาลงทุนอะนะคะเป็นเรื่องอุปโภคบริโภคก็จริงแต่ว่ามันจะมีเกี่ยวกับเรื่องเทคโนโลยีตรงนั้นเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยซึ่งก็เป็น
ค่ะ
trend การลงทุนของคนรุ่นใหม่นะคะซึ่งกองทุนนี้นะคะก็จะเป็นกองทุนที่เน้นการลงทุนในต่างประเทศโดย 80% ก็เป็นการลงทุนในกองทุนรวมนะคะที่ลงทุนในธุรกิจกลุ่มนี้อยู่แล้วและอาจจะมีผู้จัดการกองทุนเลือกลงทุนในบางส่วนนะคะส่วนอีก 20% ก็จะเป็นในกลุ่มธุรกิจที่เกี่ยวข้องแต่อาจจะเป็นสตาร์ทอัพ
ค่ะ อ๋อค่ะ
ซึ่งก็มีความน่าสนใจ
ก็สุดท้ายแล้วนะคะอยากให้บีมทิ้งท้ายกับนักลงทุนนิดนึงนะคะที่เขาสนใจที่จะลงทุนนะคะในช่วงที่มีการคลายล็อกดาวน์แล้ว
ค่ะสำหรับนักลงทุนนะคะที่สนใจลงทุนในช่วงคลายล็อกดาวน์นี้นะคะธุรกิจที่น่าสนใจก็คือจะเป็นธุรกิจที่เกี่ยวกับพื้นฐานการดำเนินชีวิตนะคะอุปโภคบริโภคหรืออาจจะมีในส่วนของเทคโนโลยีเข้ามาเกี่ยวข้องตรงนี้ด้วยนะคะแต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกผู้ลงทุนนะคะก็คืออาจจะต้องทำใจเย็นๆนะคะแล้วก็สบายๆนิดนึงเนื่องจากว่าธุรกิจมันมีการชะลอตัวมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะกว่าที่จะกลับคืนเป็นปกติเนี่ยอาจจะต้องใช้ระยะเวลานิดนึงนะคะดังนั้นสำหรับผู้ที่สนใจลงทุนก็อาจจะต้องมองไปในเรื่องเกี่ยวกับการลงทุนระยะยาวนะคะแล้วก็เลือกกองที่มีปันผลก็ได้นะคะจะได้ให้ผลตอบแทนที่ระหว่างการรอคอยไม่เบื่อจนเกินไปว่าเอ๊ะไม่ได้อะไรกลับมาเลยแบบนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณบีมมากนะคะวันนี้มาพูดครบถ้วนเลยค่ะสำหรับนักลงทุนนะคะที่สนใจนะคะจะลงทุนกับกองทุนบัวหลวงนะคะก็สามารถไปติดต่อได้นะคะที่ธนาคารกรุงเทพทุกสาขารวมไปถึง ตัวแทนจำหน่ายที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้ด้วยค่ะ